สวัสดีค่ะเด็กๆ ในสัปดาห์นี้นะคะก็จะเป็นงานทัศนศิลป์หรือว่างานศิลปะพื้นบ้านนะคะ ในท้องถิ่นของภาคกลางนะคะ ภาคกลางในสมัยอดีตนะคะ ก็มีหลายเมืองนะคะที่มีการปกครองนะคะ โดยพระมหากษัตริย์ทำให้งานศิลปะแต่ละชิ้นนะคะ ก็จะมีความละเอียดประณีตนะคะ เมื่อเป็นศูนย์กลางการปกครองแน่นอนว่าย่อมเป็นศูนย์กลางของความเจริญรุ่งเรืองทางวัฒนธรรมและการค้าขายเช่นกันนะคะ กับชาวต่างชาตินะคะ ดังนั้นนะคะ รูปแบบงานศิลปะนะคะ จึงมีความหลากหลาย เนื่องจากว่าได้รับอิทธิพลมาจากหลายชนชาติ เช่นชนชาติจีน หรืออาจจะรับอิทธิพลมาจากฝรั่งเศส ชาวมอญอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ต่อไปเรามาดูนะคะว่างานศิลปะพื้นบ้านของภาคกลางที่โดดเด่นนะคะ มีอะไรบ้าง ชิ้นแรกนะคะก็เป็นงานประดิษฐ์นะคะ ประเภทการจักสานเดิมนะคะ ใช้ใบลานนะคะนำมาสานเป็นรูปปลาตะเพียนนะคะ เนื่องจากว่าใบลานเนี่ยมีโครงสร้างที่แข็งแรงและสามารถลงสีได้สวยงามนะคะ ปัจจุบันนะคะก็ยังมีการทำเป็นสินค้าโอท็อปนะคะของชาวบ้านกลุ่มท่าวาสุกรีจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ต่อไปชิ้นที่2นะคะก็คือโอ่งมังกรจังหวัดราชบุรีนะคะ ชิ้นนี้นะคะก็เป็นงานศิลปะนะคะ ประเภทประติมากรรมนะคะ ในสมัยก่อนนะคะ โอ่งจะเป็นสินค้านำเข้าจากประเทศจีนนะคะ แต่ต่อมาได้มีการทดลองทำขึ้นในประเทศไทยนะคะ โดยชาวจีน และมีการเพิ่มลวดลายมังกรเข้าไปนะคะ เนื่องจากว่าเป็นสัตว์มงคลตามความเชื่อของชาวจีนนะคะ โอ่งมังกรเนี่ยมีชื่อเสียงมากนะคะ ในจังหวัดราชบุรี ต่อไปงานศิลปะชิ้นที่3นะคะ เป็นงานศิลปะประเภทจิตรกรรมนะคะ ที่มีชื่อเสียงมากนะคะ ก็คืองานจิตรกรรมฝาผนังที่วัดพระศรีรัตนศาสดารามนะคะ หรือวัดพระแก้วจังหวัดกรุงเทพมหานครนั่นเองนะคะ เนื้อหานะคะก็จะเป็นการเขียนเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องรามเกียรติ์นะคะ ต่อไปนะคะเป็นมหรสพนะคะ สิ่งนี้ที่นักเรียนเห็นไม่ใช่หนังตะลุงของภาคใต้นะคะ แต่อันนี้นะคะเขาเรียกว่ามหรสพหนังใหญ่นะคะ มีชื่อเสียงมากเลยก็คือมหรสพหนังใหญ่วัดขนอนจังหวัดราชบุรีนะคะ หนังใหญ่นะคะได้รับการยกย่องว่าเป็นการแสดงชั้นสูงนะคะ ที่รวมศิลปะไว้หลายแขนงมากนะคะ เช่นในการออกแบบลวดลายของตัวหนังใหญ่นะคะ ก็เป็นการออกแบบลวดลายในเชิงจิตรกรรมนะคะ ที่มีความวิจิตรบรรจงนะคะ และเมื่อออกแบบเสร็จแล้วเราก็จะนำมาแกะสลักนะคะ เป็นการแกะสลักที่มีความประณีตนะคะ ซึ่งงานแกะสลักเนี่ยก็จะจัดอยู่ในงานศิลปะประเภทประติมากรรมนะคะ และชิ้นสุดท้ายนะคะที่ครูนำมาเป็นตัวอย่างในวันนี้นะคะ ก็คือเครื่องปั้นดินเผาเกาะเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะคะ เครื่องปั้นดินเผานี้นะคะ ก็ได้รับอิทธิพลนะคะมาจากชาวมอญนะคะ ในสมัยก่อนนะคะ มีการทำขึ้นมาเพื่อใช้ในครัวเรือนเท่านั้นนะคะ แต่เมื่อผลิตเยอะจนเกินความจำเป็นนะคะ ก็ได้นำเครื่องปั้นดินเผาเนี่ยไปแลกเป็นอาหารและของใช้อื่นๆนะคะทำให้เครื่องปั้นดินเผาเนี่ยกลายเป็นที่รู้จักและเป็นที่นิยมมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ในส่วนของเอกลักษณ์ที่สำคัญของเครื่องปั้นดินเผาเกาะเกร็ดเลยนะคะ ก็คือลายวิจิตรนะคะ ซึ่งในยุคนั้นเนี่ยถือว่าเป็นของกำนัลชั้นสูงนะคะสำหรับมอบให้กับขุนนางและผู้ใหญ่นะคะ ลวดลายในการแกะสลักนะคะ ก็จะเป็นลวดลายไทยนะคะ ที่มีความวิจิตรบรรจงและสวยงามนะคะ หากใครจะไปเที่ยวชมการปั้นเครื่องปั้นดินเผานะคะ ตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะคะ ก็ไปได้นะคะที่เกาะเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะคะ และสำหรับวิชาศิลปะในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนปั้นภาชนะมา 1 ชิ้นนะคะ เช่น จานชาม แจกัน กระถางต้นไม้เป็นต้นนะคะ ตามจินตนาการของตัวเอง โดยใช้ดินน้ำมันสีอะไรก็ได้นะคะ นี่ก็เป็นตัวอย่างการปั้นของครูนะคะ เราไม่ต้องไปแกะสลักตามแบบต้นฉบับของเขานะคะ เราอาจจะปั้นเป็นดอกไม้หรือเป็นลายเส้นนะคะ มาประดับตกแต่งก็พอนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่มีวัสดุอุปกรณ์ในวันนี้นะคะ ก็ทำมาส่งย้อนหลังได้นะคะ